ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะวันนี้มาแจ้งข่าวนะครับในส่วนของ MacBook Air นะครับ ก็ได้เปิดตัวมาในวันที่ สี่ มีนานะที่ผ่านมานะครับ ก็มีอะไรที่น่าสนใจมาฟังกันครับ ครับเริ่มจากหน้าจอนะครับ มี สอง รุ่นก็คือ สิบสาม นิ้วและ สิบห้า นิ้วนะครับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับเหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ชิปนะครับเปลี่ยนแปลงแน่นอนเป็น เอ็ม สาม นะครับ ก็เป็นอะไรที่อ่าเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะครับ ในส่วนนี้นะก็ ซี พี ยู นะครับ แปด core นะครับ จี พี ยู สูงสุด สิบ core นะครับ แรมนะครับสามารถรองรับได้ถึง ยี่สิบสี่ จิกเลยนะฮะดีมากเลย เขาบอกว่าแรงกว่าตัวเก่านะ สิบสาม เท่านะ ในส่วนของ Wi-Fi นะครับ ก็จะเป็น Wi-Fi หก อี นะ ก็จะรับสัญญาณได้ดีกว่า สอง เท่านะ ในส่วนนี้นะครับ เขาแจ้งมาว่าตัวเครื่องนะครับสามารถต่อจอได้อีก สอง จอนะครับ เออ เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ สีนะครับที่มีมามี สี่ สีนะครับ ราคาที่แจ้งมานะครับ สิบสาม นิ้วอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สิบห้า นิ้วอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ตัวนี้ก็เป็นราคาเริ่มต้นนะครับ ในส่วนของตัวเก่าที่ยังขายอยู่นะครับ ก็จะเป็นตัว สิบสาม นิ้วนะครับ ชิป เอ็ม ทู นะครับ ก็เผื่อใครไม่อยากได้ในส่วนของราคาแพงนะ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ศิริราช ซอฟต์แคร์พลัส มีส่วนผสมของวิตามินอีและโจโจบาออยล์ ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical ซี พี ที หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า